สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆของผลิตภัณฑ์ของเรามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือประสบการณ์จริงนะคะ ที่ลูกค้า ดื่มจริงแล้วก็มีเรื่องราวดีๆประทับใจนะคะ บอกเล่าต่อมาก็คือเราก็จะมีหน้าที่มาส่งต่อนะคะ ความประทับใจนั้นนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะคะ ก็คือปัญจภูตะของเรานั่นเอง อันนี้เป็นสมุนไพร สามสิบเก้า ชนิดนะคะ ตัวนี้ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ปรับสมดุลให้กับร่างกายของเรานะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะ ลูกค้าเมื่อวานนะคะ ไปส่งสินค้าลูกค้าแล้วทีเนี้ย ลูกค้าท่านเนี้ยก็คือท่านดื่มปัญจของเราต่อเนื่องมา หลายชุดแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยคือก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะไปแนะนำแกนะคะ แกจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ อาการแบบฝนตกแดดออกอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยแกจะแบบไม่สบายนะคะ ก็คือจะเริ่มเป็นไข้เป็นหวัดมาเลยนะคะ ตัวเนี้ย แล้วทีเนี้ยแกบอกว่าภูมิแพ้ถึงขั้นที่แบบไม่สามารถที่จะทานผลไม้แบบของร้อนได้อย่างเช่นทุเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นลำไยเป็นเงาะอะไรเงี้ย แกบอกว่าถ้าอยากกินมากๆ ขอแค่เม็ดเดียว เม็ดเดียวก็ทำให้เป็นไข้ได้นะคะ ข้างในเนี่ยร้อนแล้วก็ปากจะเปื่อยนะคะ ทีเนี้ย เราไปเนาะ ก็เลยเป็นแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเรานะคะ ก็คือปัญจภูตะนะคะ ให้พี่เขา ดื่มวันละ สามสิบซีซีนะคะ ติดต่อกันนะคะ ตัวเนี้ยดีมากๆ แกบอกว่า แกกินมาน่าจะเป็นปีแล้วนะคะ กินปัญจของเราน่าจะเป็นปีแล้วนะคะ ก็เฉลี่ยก็แค่แบบประมาณว่าน่าจะเดือนละขวดนะคะ ตัวนี้ แล้วทีเนี้ยแกบอกว่าความประทับใจคือทุกวันนี้นะคะ ร่างกายแกแข็งแรงขึ้นแล้วก็แกจะไม่ค่อยเจ็บป่วยเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือ หน้าทุเรียน <laughs> เงาะลำไย แกสามารถกินได้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีอาการไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีปาก เปื่อย ไม่มีเป็นแผลร้อนใน อันนี้เป็นความประทับใจที่ลูกค้าบอกเล่าให้เราฟังนะคะ เราเป็น ผู้ดูแลเนาะ เราเป็นคนไปส่งสินค้านะคะ เราก็ได้ยินอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ น่าประทับใจมากๆ แล้วก็แบบดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะ ที่ลูกค้าแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ปรับสมดุลให้กับร่างกายเรานะคะ เสริมภูมิคุ้มกัน เกี่ยวกับโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ความดันเบาหวาน ตัวนี้ดีมากๆเลยฝากไว้ด้วยนะคะ ปัญจภูตะของเรานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะ โปรยังไง ทักทายเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม สี่ สอง เก้า สี่ ห้า ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ